สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง วันนี้ก็จะพามาทางภาคอีสานกันเลยนะครับว่าเราก็จะพาไปดูเรื่องอะไรก็คือน่าจะเป็นเรื่องของมันสำปะหลังนั่นเองครับ ผมก็สิพามาเบิงมันสำปะหลังกว่า 16.6 ล้านตันมาจากไหนในภาคอีสานนั่นเองครับ เราก็จะพาไปดูตามตารางกันเลยนะครับว่าจะมีจังหวัดไหนได้เท่าไหร่ปลูกเท่าไหร่อย่างไรนั่นเองครับ ในปี 2566 นั้นประเทศไทยมีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังอยู่ที่ 10.5 ล้านไร่ และมีผลผลิตมากกว่า 30.6 ล้านตัน แล้วรู้หรือไม่ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีพื้นที่เพาะปลูกและผลผลิตมันสำปะหลังมากแค่ไหนอย่างไรนั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นของเรามีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังมากกว่า 5.6 ล้านไร่ หรือคิดเป็นสัดส่วนก็คือ 54% ของขนาดพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังทั้งหมดในประเทศ และมีผลผลิตมากกว่า 16.6 ล้านตัน หรือคิดเป็นสัดส่วนก็คือ 55% ของผลผลิตมันสำปะหลังทั้งหมดในประเทศนั่นเองครับ หากพิจารณารายจังหวัดจะพบว่าผลผลิตมันสำปะหลังในภาคอีสานจะกระจุกตัวอยู่ในจังหวัดนครราชสีมามากที่สุดเป็นสัดส่วนถึง 23.82% รองลงมาก็จะเป็นที่ชัยภูมิ 11.5% อุบลราชธานี 9.65% อุดรธานี 9.07% และกาฬสินธุ์ 6.56% นั่นเองครับ เราก็จะพาไปดูว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมมันสำปะหลังจะเป็นอย่างไรนั้นต่อไปนี้ก็คือ คาดว่าผลผลิตมันสำปะหลังจะหดตัวเป็นผลมาจากประเทศไทยเผชิญสภาพอากาศที่แห้งแล้งจากปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งก็คาดว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยส่งผลต่อเนื่องราว 1-2 ปีก็คือ 2567 ไปจนถึง 2569 ประกอบกับการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังและการขาดแคลนท่อนพันธุ์เพาะปลูกส่งผลให้ปริมาณผลผลิตมีทิศทางที่หดตัวลงไปนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามอุปทานมันสำปะหลังยังมีแรงหนุนเช่นหนึ่งราคาที่คาดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจูงใจให้เกษตรกรขยายพื้นที่เพาะปลูก 2 ก็คือปริมาณน้ำในเขื่อนที่ยังเอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกในเขตพื้นที่ใกล้ระบบชลประทาน และ 3 แนวโน้มความต้องการใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่จะขยายตัวตามเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าประกอบกับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีมากขึ้นทำให้หลายประเทศมีอุปสงค์เพื่อความมั่นคงทางอาหารนั่นเองครับ เพิ่มขึ้นนั่นเองข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรวิจัยของกรุงศรีนั่นเองครับเราก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับว่าจังหวัดอะไรและก็พื้นที่ไหนปลูกมากน้อยอย่างไรปริมาณของมันและก็พื้นที่ปลูกแต่ละไร่ก็ชมกันตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่างไรก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปหน้าครับ